เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 19 เมษายน 2563 โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับ เราดูข่าวบอลไทยเช้านี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเช้านี้ แฟนๆโหวตให้โค้ชโอ่งติดปีกซ้ายดีที่สุดของสโมสรฮองอันยาราย โดยแฟนสโมสรฮองอันยารายนะครับในศึกวีลีกเทใจโหวตให้กับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสน ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ในรอบ 20 ปีของทีม โดยโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอน BG ปทุมยูไนเต็ดและก็อดีตตำนานแบ็กซ้ายทีมชาติไทย ดาวรายเอเชียปี 1997 ได้รับผลโหวตให้ในตำแหน่งปีกซ้ายดีที่สุดในประวัติศาสตร์ในรอบ 20 ปีของสโมสรฮองอันยารายในศึกวีลีกของประเทศเวียดนาม โดยให้แฟนบอลเข้ามาแสดงความคิดเห็นและก็กดไลค์ในเพจสโมสรนั่นเอง โดยดุสิตเฉลิมแสนนะมีชื่อเข้าชิง 2 รางวัลในตำแหน่งแบ็กซ้ายและก็ปีกซ้าย แต่พลาดตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดของสโมสรไปอย่างน่าเสียดาย สำหรับนักเตะไทยเข้าชิงตำแหน่งกองหลังของฮองอันยารายนะฮะ กองหน้าก็คือนาชู ชูเกียรติ หนูสรุงนะฮะ แต่ไม่ติดโผในการโหวต ส่วนตำแหน่งอื่นๆของสโมสรจะทำการโหวตไปเรื่อยๆ เพื่อให้ครบผู้เล่นที่ดีที่สุดของสโมสรกันต่อไป โดยผลงานของโค้ชโอ่งนะฮะในสมัยการค้าแข่งกับฮองอันยารายนั้น เริ่มเล่นกับสโมสรในปี 2003-2007 และประสบความสำเร็จกับสโมสรได้แชมป์วีลีกในปี 2003-2004 เนชั่นแนลซูเปอร์คัพในปี 2003 และก็ 2004 อันดับที่ 3 วีลีกในปี 2007 และอันดับที่ 3 สโมสรอาเซียนในปี 2005 นั่นเอง เป็นว่างานนี้นะผมเห็นเฮียแกนะฮะนิ่มๆ จิ้มๆ อย่างนี้นะครับผมก็คว้าแชมป์มาหลากหลายเหมือนกันนะฮะกับทางสโมสรฮองอัญญารายของเวียดนามครับนะถือว่าสุดยอดจริงนะผมโค้ชโอ่งของเรานี้ไม่ได้เก่งในประเทศอย่างเดียวนะครับยังเก่งที่นอกประเทศด้วยเหมือนกันครับถือว่าเป็นบุคคลที่น่ายกย่องอีกหนึ่งบุคคลเช่นกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ 5 ประเด็นเห็นต่างเตะหลบฝนจะเตะทำไม โดยจากการที่สมาคมฟุตบอลประกาศให้แข่งขันฟุตบอลไทยลีก 2020 นะฮะ ปรับช่วงเวลาแข่งขันใหม่ไปเตะค่อมปี จากปลายปีไปสู่กลางปี เริ่มกันยายนปี 2564 ไปจบช่วงในปีพฤษภาคม 2565 ซึ่งมีคนวงการส่วนใหญ่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ เพราะต้องการที่จะเตะหลบฝนนั่นเอง แต่ก็มีคนวงการอีกจำนวนไม่น้อยนะฮะที่ไม่เห็นด้วยกับวิธีการนี้ เพราะมองว่าช่วงเวลาค่อมปีที่ต้องเตะอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ที่ทำให้ฟุตบอลลีกไทยนั้นพัฒนาทั้งระบบนะ โดยต้องมองมุมต่างกับ 5 ประเด็นที่ไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลาการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 2021 ที่ถึงนี้ โดยเริ่มจากข้อที่ 1 กันเลยนะฮะ ฟุตบอลไทยลีกเตะหลบฝน โอเคว่าจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับแฟนบอล ไม่ให้ฤดูฝนนั้นมาทำลายอรรถรสในการแข่งขัน แต่คงเลี่ยงไม่ได้หากว่าทีมชาติไทยต้องไปเจอทัวร์นาเมนต์ที่เล่นกลางฝน เหมือนกับที่เกิดขึ้นในซีเกม 2019 ที่ฟิลิปปินส์ การไม่มีความคุ้นชินและไม่ได้เตรียมความพร้อมกับการเผชิญสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจ อาจส่งผลกระทบต่อนักเตะทัวร์นาเมนต์ทีมชาติก็เป็นได้ ข้อที่ 2 เราจะทำอย่างไรกับโปรแกรมฟุตบอลทีมชาติไทยในอนาคต โดยเฉพาะซีเกม AFF Suzuki Cup หรือเอเชียนเกมที่ไม่ตรงกับโปรแกรม FIFA Day หรือแม้กระทั่งฟุตบอลคิงส์คัพ จะต้องมาพลิกกลับมาหลบแข่งในช่วงฤดูฝนช่วงกลางเทอมแทนหรือเปล่า ข้อที่ 3 โปรแกรม AFC นะฮะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง โดย AFC Champions League ก็ยังแข่งหัวปีจบท้ายปี แต่โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกเปลี่ยนแปลงประเด็นนี้อาจสร้างปัญหากับสโมสรไทยในรอบแบ่งกลุ่มที่เริ่มสตาร์ทในช่วงกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นช่วงเลก 2 ของฟุตบอลลีกไทยแล้ว บางทีอาจจะต้องเลือกเอาในลีกไว้ก่อนว่าหากอยู่ในช่วงรุ้นแชมป์หรือเสี่ยงตกชั้นในช่วงเวลานั้น ต่อมาเป็นข้อที่ 4 ฟุตบอลลีกในทวีปเอเชียโดยเฉพาะในซีกตะวันออกมีแค่ 2 ชาติที่เตะข้ามปีก็คือออสเตรเลียก็แข่งขันกันเดือนตุลาคมถึงพฤษภาคมและไต้หวันที่แข่งขันกันสิงหาคมถึงพฤษภาคม ส่วนไทยลีกนั้นก็กำลังจะทำตามแบบเขาแต่ว่าหลายคนมองมาว่าน่าจะยึดหลักของลีกเบอร์ต้นของเอเชียอย่างเช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรือจีนดีกว่าแม้ว่าเขาจะจัดลีกแบบหนีหน้าหนาวแต่ก็สอดคล้องนะฮะกับโปรแกรม AFC ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนัก และข้อที่ 5 ที่บอกว่าเตะหลบฝนนั้นฤดูกาลในประเทศไทยนั้นเอาแน่เอานอนได้ด้วยเหรอครับ โดยฤดูหนาวก็เคยจะไม่หนาวฤดูร้อนก็เป็นฝนส่วนฤดูฝนก็เป็นร้อนทุกวันนี้มันคาดการอะไรแน่นอนไม่ได้หรอกครับนะฮะเป็นว่างานนี้นะฮะก็นี่เป็น 5 ประเด็นเห็นต่างนะผมคุณจะเตะหลบฝนคุณคิดว่าจะทำได้ในเมืองไทยจริงๆเหรอ ท่านผู้ชมก็ลองคิดแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันดูนะฮะว่ามันจะจริงอย่างที่เขาพูดกันไหมนะครับเรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ชัปปุยย้อนความหลังช่วงไหนสุขช่วงไหนทรมานที่สุดในชีวิตการค้าแข้งของเขา โดยชาริล ชัปปุยนะครับเผยถึงเรื่องราวชีวิตในการค้าแข้งไทยลีกระหว่างการกักตัวอยู่ที่บ้านแบบหมดเปลือกทั้งเรื่องสิ่งที่ประทับใจที่สุดในการเล่นไทยลีกและช่วงเวลาที่ยากลำบากกับตลอดการเดินทางในการค้าแข้งไทยลีกตลอด 7 ปีที่ผ่านมา โดยดาวเตะขวัญใจสาวๆวัย 28 ปีคนนี้ได้เผยมาว่าช่วงประทับใจที่สุดคงจะเป็นการมาเล่นที่ไทยลีกปีแรกกับทางบุรีรัมย์นะฮะเมื่อปี 2013 เขาคว้าทริปเปิลแชมป์ในปีนั้นรวมถึงการได้แชมป์ลีกคัพกับเมืองทองในปี 2017 เขาประทับใจกับการสัมผัสแชมป์และก็จำได้ดี ส่วนเหตุการณ์ที่ลำบากที่สุดของเขาก็คงจะเป็นการพักรักษาการบาดเจ็บเข่าประมาณ 16 เดือนในช่วงอยู่กับสุพรรณบุรี FC ในปี 2015 ไม่ได้ลงเล่นเลยเป็นช่วงปีถือว่าช่วงนั้นคิดถึงฟุตบอลมากช่วงกลับมาช่วงกลางปี 2016 ที่ลงสนามครั้งแรกเขาจำได้แม่นๆเลยแฟนๆรอต้อนรับเขาเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนี่ก็เป็นการพูดถึงของชาริล ชัปปุยนะฮะที่เขาบอกว่าเขามีทั้งสุขและก็ทุกข์นะฮะในช่วงที่เขาค้าแข้งฟุตบอลนั่นเองซึ่งที่ทุกข์ที่สุดของเขาก็คือการพักรักษาตัวนะฮะในการผ่าเข่าถึง 16 เดือนประมาณปีกว่าๆเลยนะฮะถือว่าเป็นการผ่าเข่าที่ค่อนข้างจะนานเพราะว่าต้องมีการบำบัดกายภาพอะไรก็ตามแต่เยอะแยะมากมายไปหมดครับซึ่งถ้าว่าเกิดอุบัติเหตุและก็บาดเจ็บแบบนี้ ก็อาจจะทำให้แนวโน้มในการเล่นฟุตบอลนะครับผมกลับมาไม่เหมือนเดิมก็เป็นได้นะฮะ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ คงเป็นอองรีและพระเจ้าที่ทำให้เบอร์นาร์ดควาคูมาไทยลีก โดยอองรีนะครับชอบท่าบินของผม เขาจึงเรียกผมให้ไปช่วยซ้อมฟรีคิกให้ โดยเบอร์นาร์ดควาคูคนนี้อดีตนายทวารผิวสีชาวไอวอรี่โคสต์ผู้เคยผ่านฟุตบอลไทยลีกกับสโมสรสุพรรณบุรี FC และก็ชลบุรี FC ระลึกถึงความหลังที่งดงามที่สุด และก็เจ็บปวดที่สุดในชีวิตของเขา เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2000 นะครับ ปีมิเลเนียมนะฮะ เด็กหนุ่มวัย 19 ปีคนนี้ เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากบ้านเกิดในทวีปแอฟริกาใต้ มีโอกาสได้ทดสอบฝีเท้ากับสโมสรอาร์เซนอล ยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่านี่คือก้าวสำคัญที่สุดของชีวิตเบอร์นาร์ดนั่นเอง โดยหากใครทำผลงานในการซ้อมได้ดี จะได้มีโอกาสลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่ นายทวารผิวสีคนนี้เราถึงวิธีการทดสอบฝีเท้าของเยาวชนของไอวอรี่โคสต์ว่าสเต็ปแรกจะต้องลงซ้อมร่วมกับทีมเยาวชนอาร์เซนอลก่อน หากใครเจ๋งจริง จะได้มีโอกาสลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่นั่นเอง โดยเบอร์นาร์ดเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้รับโอกาสให้ลงซ้อมพร้อมกับบรรดาซูเปอร์สตาร์ในสมัยนั้น และแน่นอนว่าคนที่เขาประทับใจก็คือเดวิดซีแมนตำนานผู้รักษาประตูทั้งทีมปืนใหญ่และก็ทีมชาติอังกฤษที่มอบถุงมืออันเทพให้เขานะฮะ ซึ่งเป็นเครื่องหมายการค้าของนายทวารให้แก่เยาวชนที่มีความฝันอยากเล่นฟุตบอลอาชีพในลีกของเมืองโพเด โดยซีแมนเขาตัวใหญ่มากๆเลยนะข้าเห็นจากในทีวีนั้นไม่คิดว่าจะตัวใหญ่ขนาดนั้น ตอนนั้นเขาให้ถุงมือผมมาให้ผมด้วย มันใหญ่มากๆเลย ใหญ่เท่าหน้าผมเลย ตอนนั้นผมใส่ไม่ได้เลย มันหลวมไปหมด แต่ชีวิตของเขาดูเหมือนจะสดใสในฐานะนักเตะเยาวชนทีมชาติไอวอรี่โคสต์ไม่ได้เปล่งแสงแรงกล้าไปตลอดแบบนั้น โดยการบาดเจ็บของผมเป็นสิ่งที่นักฟุตบอลอาชีพไม่อยากจะให้เกิดขึ้น ตอนนั้นที่ผมประสบปัญหายังอายุน้อยอยู่นะ สิ่งที่ผมชื่นชอบที่สุดก็คือการโชว์บินปัดบอลให้ได้ในทุกจังหวะ ไม่สนว่าตอนลงจะเป็นยังไง เบอร์นาร์ดกำลังย้อนความทรงจำที่เขาจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต จากอาการบาดเจ็บครั้งสำคัญนี้ที่ตัวเขาคิดว่าทำให้พลาดโอกาสลงเล่นในพรีเมียร์ลีกนั่นเอง โดยเธียร์รี่ อองรีเดินเข้ามาหาผมบอกว่าชื่นชอบตอนที่ผมบินเซฟบอลมาก จึงขอให้ช่วยซ้อมฟรีคิกหลังจากซ้อมเสร็จให้หน่อย โดยอองรีก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีศักยภาพด้านการฟรีคิกระดับท็อปของโลกเลยนะ ลูกยิงของเขาแม้จะพุ่งผ่านกำแพงมาได้ แต่ไม่สามารถทะลุการปัดของเบอร์นาร์ดได้ แต่เรื่องมันไม่ได้จบสวยงามขนาดนั้น เมื่อจังหวะตอนลงมาที่พื้น กระดูกขาขวาบริเวณเส้นเท้าของเขาหัก ต้องห่างหายจากการเล่นฟุตบอลนานถึง 2 ปี พร้อมกับรอยแผลผ่าตัดยาวประมาณ 5 เซนติเมตร หรือประมาณ 1 ข้อนิ้วมือ ทิ้งไว้ให้เป็นอนุสรณ์เตือนใจเขาเสมอมา เขากัดฟันสู้จนสามารถกลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกครั้ง เดินทางไปค้าแข้งลีกในต่างประเทศนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอียิปต์ ก่อนได้รับการติดต่อให้มาค้าแข้งในเมืองไทย นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้กินระยะเวลามากกว่า 10 ปี จนเขาสามารถกินส้มตำและก็สื่อสารภาษาไทยได้แบบสบายๆเลยครับ โดยเขาได้บอกว่าเพื่อนรุ่นผมในสมัยนั้นทั้งโคโรตุเล่ ยาย่า เอบูเอ แซวินโย และคารู ต่างก็มีโอกาสเล่นในอังกฤษ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะและก็โอกาสของเขา ผมเชื่อในพระเจ้านะ ท่านมอบสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของผมเสมอ การได้มาอยู่ในประเทศไทย และได้เล่นฟุตบอลที่ผมรัก ผมมีความสุขมากๆเลย ปัจจุบันเบอร์นาร์ดนะฮะแขวนสตั๊ดไปเมื่อปี 2018 ที่ผ่านมานี่เอง กับสโมสร BTU สบุญมีฤทธิ์ยังคงอยู่กับฟุตบอลที่เขารัก โดยเขาไปเป็นหนึ่งในทีมงานของ PHA Academy นะฮะ ฝึกฟุตบอลให้กับเยาวชนบนเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนะฮะ ใครนะผมอยากจะไปขอวิชาจากพี่แกนะฮะ ก็ไปได้เลยครับผมที่สุราษฎร์ธานีนะฮะ ไปขอวิชากับพี่เบอร์นาร์ดคนนี้ได้เลยครับ โอ้โหนะ ถือว่าเป็นมือกาวที่สามารถรับลูกของอองรีได้นี่ถือว่าเทพจริงๆนะฮะ ผมบอกไว้เลยงานนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 19 เมษายน 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ